ครับ โตเกียวคนหล่อมาแล้วครับผม ผมจะอาบน้ำแล้วครับ วันนี้ผมตื่นสายจะอาบน้ำครับผม เมื่อคืนโตเกียวนอนบ้านกับใครครับ กับใครครับ เมื่อคืนป้าไปดูหมอลำครับ อืออยู่กับยายแอลบอกครับ เพื่อนเพื่อน มันจะตื่นจะอาบน้ำครับผม เพื่อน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 ผมจะอาบน้ำครับผม เตรียมน้ำอาบน้ำแล้วครับผม อุ้ยคือแค่หนาผู้หายเลยลูกอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นบ่าวครับ ผมเป็นบ่าวครับ ยิ้มให้หน่อยสิครับ ยิ้มหล่อๆให้ป้าหน่อยครับผม อุ้ยอุ้ย